สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้ อร่อยแบบง่ายๆเสนอเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวนะจ๊ะ แต่ว่าไม่มีเลือดเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้าเอาจ้ะเราก็มาดูกันเลยว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะ ก็มีพริกแกงน้ำเงี้ยว เอาแบบง่ายๆไงไม่ต้องมานั่งตำเอง หมูสับ กระดูกหมู ดอกงิ้วเราก็มาแช่น้ำอุ่นไว้นะมันจะได้เสร็จเร็วๆหน่อยก็มาเป็นแห้งแบบนี้จ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาตัด ตัด ขั้วมันเนี่ยออกนะเออเพราะว่ามันแข็ง แล้วก็มีมะเขือเทศมะเขือเทศแล้วก็มาหั่นครึ่งแบบนี้จ้ะ อืม แล้วเราก็มีเส้นขนมจีน ผักกาดดองแล้วก็มีต้นหอมผักชี ถั่วงอกแล้วก็กระเทียมเจียวนะ เดี๋ยวเราก็เอากระดูกหมูนี่จ้ะไป ต้มก่อนเลยนะก็ต้มน้ำไปแล้วเดี๋ยวขอเอากระดูกหมูลงก่อนอ่ะนะก็เอากระดูกหมูใส่ลงไปในหม้อแล้วนะแล้วนะก็จะใส่เกลือลงไปเลยเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไฟให้มันพอได้เดือด เราก็ไปเตรียมทำอย่างอื่นกันต่อเลยเอาจ้าแล้วเราก็มีอีกสองอย่างนะที่จะต้องใช้ก็คือน้ำมะขามตอนที่เราจะปรุงรสนะจ๊ะแล้วก็เกลือ นะก็ผักขึ้นมาละก็มีถั่วงอกต้นหอมผักชีอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวนะขอตัวไปหั่น มะเขือเทศก่อนแล้วกันจ้ะเอาจ้ะแล้วก็เอาน้ำมันมาใส่กระทะนะ เปิดไฟไว้แล้วเราก็เอา พริกแกงใส่ลงไปเลย เอาพริกแกงไว้ผัดให้หอมนะจ๊ะ อ๋อพริกแกงไม่เป็นใจไม่ออก ไม่ร้อนเสร็จแล้ว นะ ก็ยีๆให้มันแตกนะเดี๋ยวให้เครื่องแกงมันหอมอ่ะ เอาจ้ะเครื่องแกงนะก็ได้ที่แล้วนะแล้วก็หมูมาใส่เลย แล้วก็ผัดหมูให้มันเข้ากับเครื่องแกงนะ อ่ะ แล้วเราก็ได้หมูที่ผสมด้วยกันกับเครื่องแกงแล้วนะ หมูมันยังไม่สุกหรอกจ้ะ แต่เดี๋ยวน้าจะใส่มะเขือเทศลงไปผัดด้วยเลย อืม แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ ให้มะเขือเทศมันออกรสชาติของมันอะ เพราะว่าน้ำเงี้ยวเนี่ยมันจะออกรสชาติเปรี้ยวเนาะ ไม่เผ็ดเอาซะเลย แล้วก็กินแล้วแต่รสชาติแล้วกันของใครของมันว่า กินเผ็ดมากก็ใส่พริกป่นลงไปเพิ่ม อ๋อ จริงๆแล้วนะเขากินด้วยกันกับพริกทอดด้วยนะ พริกแห้งทอดนะ แต่ว่าน้าไม่มีนะ น้าน้าก็ไม่ทอด จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีหรอก พริกแห้งก็มี แต่น้าขี้เกียจ ก็เลยไม่ทำดีกว่า อืม เอา เอาเท่านี้ง่ายๆดีเนาะ อืม นั่นแหละ อ่ะ เราก็ปล่อยให้มันระอุทิ้งเอาไว้อยู่ในกระทะเนี่ยจ้ะ พอเวลามันเป็นเหมือนจะเดือดเดือดเหมือนจะไหม้ๆแล้วก็ค่อยมากลับมันนะ อ่ะ เอาจ้ะ หลังจากหมูที่เราเอาไปผัดด้วยกันกับพริกแกงนะ ได้แล้วเราก็เอามาเทใส่หม้อที่เราต้มกระดูกหมูไว้เลยจ้ะ นี่เราก็ใส่เบาๆหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ให้ นี่เลย แล้วเราก็ปล่อยให้มันเคี่ยวกันไปไว้อย่างนั้นละจ้ะ เดี๋ยวนะก็จะเอาดอกงิ้วใส่ลงไปเลยนะ ดอกงิ้วนะก็ตัดก้นมันออกแล้วนะ เอ๊ะเขาเรียกอะไรตัดขั้วน่ะ เออ แล้วก็ใส่ลงไปเลย น้าใส่เยอะหน่อยเพราะอยากกินเยอะ นี่ เออ น้าพูดไปยังว่าไม่ได้ใส่เลือดเพราะว่าหาไม่ได้ อ่ะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็ปล่อยให้มันต้มไปอย่างเงี้ยนะ คือเคี่ยวให้กระดูกหมูมันเปื่อยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรุงกันแล้วกัน เอาจ้ะ เราก็มาปรุงกันเลยนะ หลังจากที่ต้มไปสักพักแล้ว ก็มีน้ำมะขามนะ ใส่ลงไปเยอะหน่อยเพราะน้ำต้ม ต้มหม้อใหญ่ เพราะว่าน้ำเงี้ยวเนี่ยมันจะออกรสชาติเปรี้ยวมาก่อนใช่ไหมล่ะ อืม แล้วก็เกลือ ใส่ไปเลย ตามใจชอบอะ ตามใจฉันเลย เราก็ค่อยมาปรุงรสกันตามหลังแล้วกัน แล้ว น้าขอแอบใส่รสดีหน่อยนะ มันจะได้ นัว จะได้มีรสชาติ เออ แค่นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาชิมกันเลย อ่ะ ก็คนๆมาหน่อยเห็นไหมหน้าตาน่ากินเนาะ นี่ใส่ดอกงิ้วซะเยอะเลย เกือบจะเรียกดอกเงี้ยวแล้วไหมล่ะ อืม แล้วนี่นะก็กำลังต้มเส้นขนมจีนอยู่นะ นี่จ้ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จละ รอ รอกระดูกหมูเปื่อยก็กินได้เลยจ้ะ เดี๋ยวชิมก่อน มันคงละลายแล้วแหละ อืม ใส่น้ำมะขามอีกหน่อย อ่ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนจัดใส่จานเลยจ้ะ เอาจ้ะ เราก็มาจัดใส่จานกันเลยนะ ก็มีนี่ขนมจีน อ่ะ แล้วก็ น้ำแกง ทำกินเองมันดีอย่างนี้แหละ คือ ได้กินกระดูกหมูเยอะ นี่ แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วเราก็จะกินด้วยกันกับผักพวกนี้นะจ๊ะ ก็คือ เอ่อ ผักกาดดอง ถั่วงอก แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปด้วยก็ได้ และนี่ก็เป็นหน้าตาที่เสร็จแล้วจ้ะ ไปลองทำกันดูนะจ๊ะ ไม่ยากอย่างที่คิดจ้ะ สวัสดีจ้า